ทุกคนรู้จักเครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมครับ เครื่องดื่มชูกำลังมันกินแล้วมันมีแรง แล้วผมก็สงสัยว่ามันทำได้ยังไง เรามาดูดีกว่าว่ามันทำได้ยังไง มีคาเฟอีนเนี่ยโอ้โห ชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาเลย เราอาจจะได้ยินกันบ่อยมาก <coughs> ในทั้งน้ำอัดลมทั้งกาแฟทั้งอะไรต่างๆ มันช่วยอะไรล่ะ มันช่วยทำให้ระบบประสาทเราตื่นตัว และทำให้รู้สึกสดชื่น ก็แบบอารมณ์แบบหายง่วงอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัสได้ด้วย หลายคนอาจจะแบบก่อนจะทำงานต้องกินกาแฟทุกครั้ง หรือต้องกินอะไรที่มันมีคาเฟอีนเพื่อที่จะให้ทำงานได้บ้านไหนที่ไม่ได้กินนี่ไม่ได้มีแรงทำงานเลย มันเหมือนว่ามันช่วยเพิ่มความสามารถในการโฟกัสได้นะครับ แล้วก็ลดความเหนื่อยระยะสั้นได้ด้วย พูดง่ายๆภาษาไทยก็ เพิ่มสมาธินะครับ และยังกระตุ้นการหลั่งอะดรีนาลีนด้วย อะดรีนาลีนทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ร่างกายสูบฉีดทำให้มีแรงมากขึ้น ใช่ครับ อย่างที่2ครับ น้ำตาลอาหารชัดเจนมาก แหล่งพลังงานที่สามารถทำให้มีแรงได้เร็วที่สุด รู้จักกันแล้ว ข้อ3 ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังบางทีมันจะมีเขียนว่ามีวิตามินอะไร มันจะมีวิตามิน B6 และ B12 ที่ช่วยการเปลี่ยนแปลงอาหารเป็นพลังงานและสนับสนุนให้ระบบประสาท ตอบรับโดยตรงต่อการสั่งการของสมองด้วย 4 คือในเครื่องดื่มชูกำลังมันจะมีคำว่าทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีผลต่อหัวใจและกล้ามเนื้อระบบประสาท แต่ก็มันเป็นแค่ทฤษฎีมันยังไม่มีผลวิจัยออกมาชัดเจนว่ามันช่วยจริงๆทำให้มีแรง มันเป็นแค่ส่วนเสริม สรุปง่ายๆคือเครื่องดื่มชูกำลังมันมีคาเฟอีน แล้วก็น้ำตาลเนี่ยแหละครับที่ทำให้มีกำลังและมีแรงมากขึ้น ส่วนอีก2อย่างก็เพียงเป็นแค่ส่วนเสริม แต่ทีนี้โอ้โหเราเป็นช่องจิตวิทยา เราอยากรู้ว่าไอ้เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายใช่ไหมแสดงว่าร่างกายมันสามารถเชื่อมโยงไปทางจิตวิทยาได้ แล้วเครื่องดื่มชูกำลังมันมีผลอะไรต่อจิตใจเราไหม มีแน่นอนครับ แต่ถึงจะไม่ใช่ผลต่อร่างกายโดยตรง แต่มันเกี่ยวเนื่องกับความคาดหวังและการรับรู้ของเรากับเครื่องดื่มชูกำลัง ข้อหนึ่งอ่ะมาแล้วนะมาแล้วนะคำแปลกๆจะมาแล้ว Placebo Effect Placebo จริงๆแล้วมันแปลว่ายาหลอกหรือว่าการหลอก Effect ก็คือผลของยาหลอก แต่เนี้ยเราพูดถึงจิตใจมันคือผลลวงทางจิตใจโอเคนะ คือเราเชื่อว่าเครื่องดื่มชูกำลังจะทำให้เรามีแรงมากขึ้น ทำให้ร่างกายเราตอบสนองดีขึ้นกับสารคาเฟอีน หรือว่าน้ำตาล ทำให้เรามีแรงและสมาธิมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือสมองจะหลั่งสารโดพามีน สารเอนโดรฟินออกมา คือสารในความสุข สารพวกนี้สามารถเพิ่มพลังให้ร่างกายได้ด้วย กระตุ้นบางอย่างทำให้สามารถสร้างพลังงานและสร้างน้ำตาลในร่างกายได้ ซึ่งทำให้รู้สึกตื่นตัวและมีแรงได้ชัวร์ๆเลย ใช่ครับ มาข้อ2นะข้อ2 ข้อ2จะเชื่อมโยงกันด้วย การเรียนรู้จากประสบการณ์ ถ้าคนที่เคยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ และเขากำลังจะดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ก่อนที่เขาจะดื่ม เหมือนร่างกายเตรียมพร้อมไว้แล้วว่ากำลังจะมีกำลังโดยอัตโนมัติเลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย และพออย่างนั้นทำให้เราจำ พอจำแล้วมันก็เชื่อมโยงเราเชื่อว่ามันทำให้เรามีแรง เพราะมันเคยทำให้เรามีแรงแล้ว เชื่อมโยงกัน ข้อ3นะครับ อิทธิพลจากสื่อและแบรนด์ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ้ แค่ชื่อก็สร้างภาพลักษณ์แล้วว่าทำให้เรามีแรงมากขึ้นแน่นอน เป็นผลพวงทำให้เรามีการตอบสนองต่อสารพวกนั้นได้มากยิ่งขึ้น มาข้อที่4 Self-Fulfillment Prophecy มันคือคำทำนายที่กลายเป็นจริง คือเราคาดหวังว่าเราจะมีแรงมากขึ้น และเราได้รับกำลังที่มากขึ้นจริงๆ จากเครื่องดื่มชูกำลัง ทำให้เรากระตือรือร้นขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัว ขยับตัวมากขึ้น ทำงานเร็วขึ้น รู้สึกมีพลังที่มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราได้สมหวังกับการคาดหวัง ทำให้หลั่งสารแห่งความสุขด้วย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เครื่องดื่มชูกำลังให้เราในด้านจิตวิทยา ความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่เรามโนทัศน์ขึ้นมาเองนะครับ ในด้านจิตวิทยาแล้ว มันมีผลต่อร่างกายจริงๆ ทำให้ร่างกายตอบสนองได้จริงๆ เมื่อเราเชื่อสิ่งใดร่างกายก็เชื่อสิ่งนั้น เราไม่สามารถทำอะไรเกินความเชื่อเราได้ครับ แม้เราจะทำได้ แต่ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ เราก็ทำไม่ได้ แม้บางสิ่งมันจะเกินความสามารถของเรา แต่เราเชื่อว่าเราทำได้ มันก็มีปาฏิหาริย์ให้เห็นในหลาย ๆ ครั้งว่าเราทำได้ ที่เราเชื่อว่าเราทำได้แล้วเราทำได้ ไม่ได้แปลว่า เอ้ย เชื่อแล้วเราทำได้เลย แต่เมื่อเราเชื่อนั่นแหละครับ เรายิ่งพยายามมากขึ้น ทำมากขึ้น ทำมันซ้ำยิ่งขึ้น ทำให้ปาฏิหาริย์ที่เรายังเอื้อมไม่ถึง เรากลายเป็นว่าเราผลักดันตัวเองจนเราไปอยู่จุดที่เราสามารถขึ้นไปบนปาฏิหาริย์นั้นได้แล้วครับ จิตวิทยาครับ สิ่งใกล้ตัวที่ไกลตัวเรามากที่สุด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก